รมี นับเป็นเวลา 239 ปีมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ครั้งสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์กลุ่มคนเชื้อชาติต่างๆ เดินทางมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารจนทำให้กรุงเทพมหานครกลายเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม หนึ่งในนั้นคือชาวไทยเชื้อสายเขมรค่ะ
ข้อมูลจากหนังสือชุมชนต่างชาติใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดทำขึ้นเพื่อเผยแพร่ประวัติความเป็นมาของชาวต่างชาติที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยหนึ่งในนั้นคือชุมชนชาวเขมรหลายแห่งที่ตั้งอยู่ด้านในและรอบนอกกรุงเทพมหานคร ชุมชนเขมรริมคลองรอบกรุงในอดีตพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ได้พระราชทานที่ดินให้เป็นแหล่งตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนของชาวเขมร 10,000 คนที่โปรดให้มาขุดคลองคูเมืองพระนครฝั่งตะวันออก ริมคลองคูเมืองเยื้องปากคลองหลอดยังเคยเป็นที่ตั้งของวังเจ้าเขมรที่ลี้ภัยทางการเมืองเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ในบรรดาชุมชนเขมรที่ยังหลงเหลือร่องรอยแห่งอดีตตั้งอยู่แถบย่านสามเสนรัชกาลที่ 1พระราชทานที่ดินบริเวณนี้ให้แก่ชาวเขมรที่นับถือศาสนาคริสต์โดยมีวัดคอนเซปชั่นเป็นศูนย์กลาง ชุมชนบ้านบาทเดิมเป็นถิ่นฐานที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3โปรดให้ชาวเขมรขยับขยายมาลงหลักปักฐานที่นี่ด้วยฝีมือในการทำบาตรพระจึงทรงสนับสนุนให้เป็นอาชีพสืบมาแม้วัตถุประสงค์จะไม่ได้ทำบาตรขึ้นเพื่อถวายพระเพียงอย่างเดียวเหมือนในอดีต
บาทที่ชุมชนทำเนี่ยเปลี่ยนหน้าที่ไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับเป็นบาทที่ระลึกด้วยเพราะว่าบาทเราทำด้วยมือ
เนาะ ค่ะ
บ้านไหนจะเลิกก็แล้วแต่ แต่พ่อแม่เราเนี่ยเรียกลูกๆมาบอกว่าช่วยอนุรักษ์งานบาทเอาไว้อาชีพบาทเนี่ยก็คือเลี้ยงพวกเรามา จนโตถึงทุกวันนี้
ขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมที่ทำให้เราได้รับรู้ว่าสังคมไทยประกอบไปด้วยผู้คนหลากหลายเชื้อชาติศาสนาที่มาอยู่ร่วมกันและเป็นกำลังสำคัญในการสร้างบ้านแปลงเมืองของเราให้มีความร่มเย็นเป็นสุขมาจนตราบเท่าทุกวันนี้
การเวลาได้หลอมรวมชาวเขมรในอดีตให้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย ซึ่งทุกคนล้วนแล้วแต่มีจิตสำนึกของความเป็นไทยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้คนในสังคมได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติและมีความสุขตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันและนี่คือสารคดีชุดแผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ